อาจจะเป็นภาพที่แปลกตาไปสักนิดสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวเก่าแก่เกือบพันปี ที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของนครเวนิส อย่างมหาวิหาร St. Mark ค่ะ ก็ถูกล้อมไปด้วยกำแพงแก้วกันน้ำท่วม แต่สำหรับคนเวนิสแล้วนี่คือวิธีที่จะป้องกันน้ำทะเลที่จะเข้าท่วมมหาวิหารแห่งนี้ ซึ่งก็สร้างความเสียหายให้กับกระเบื้องโมเสกและเสาหินอ่อน ถึงแม้จะแห้งไปแล้วค่ะ คราบเกลือก็ยังหลงเหลืออยู่ตามหินอ่อนนะคะ ซึ่งกำแพงกั้นน้ำนี้จะสามารถกันน้ำท่วมสูงได้กว่า 1 เมตร ซึ่งก็เป็นค่าเฉลี่ยของระดับน้ำสูงที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในเวนิสเมื่อช่วง 20 ปีที่ผ่านมา โดยเมื่อน้ำทะเลหนุนสูง กำแพงกั้นน้ำนี้ก็จะมีหน้าที่กั้นไม่ให้น้ำทะเลไหลเข้าทางประตูมหาวิหารนั่นเองค่ะ การติดตั้งกำแพงกั้นน้ำครั้งนี้ทำให้ชาวเมืองเวนิสมีความหวังมากขึ้นในการต่อสู้กับปัญหาน้ำท่วม บางคนถึงกับกล่าวว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เห็นมหาวิหารแห่งนี้ไม่ถูกน้ำท่วมนะคะ ก็เป็นที่ทราบกันดีแหละค่ะว่านครเวนิสของอิตาลีมีสภาพตามธรรมชาติเป็นเกาะกลางทะเล โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณสถานที่ที่ตั้งมหาวิหาร St. Mark ค่ะ ก็อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลถึงกว่าครึ่งเมตร ทั้งนี้จากสภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงและการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลทำให้มหานครอายุกว่า 1,600 ปีแห่งนี้ ประสบปัญหาระดับน้ำท่วมที่สูงขึ้นทุกๆปีนะคะ